ตอนถ่ายแกะก่อนคะ ปกติแกะก่อนส่งไหมคะ มีหลายคนอยากรู้เข้ามาเยอะมากเลยค่ะ เรื่องการแกะก่อนส่งไหม วันนี้ท็อปปี้จะมาบอกนะคะว่าทำไมเราถึงต้องแกะเครื่องก่อนส่งให้ลูกค้า หนึ่งเลยค่ะ เพื่อเราเช็คตัวเครื่องให้เรียบร้อย ว่ามีเครื่องเสียหายตรงไหนหรือเปล่า หรือว่าเป็นรอยตรงไหนไหม เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้รับเครื่องที่ดีที่สุดนะคะ นี่อย่างวิดีโอนี้เลยค่ะ เราก็จะเช็ครอบๆตัวเครื่องก่อนนะ บอกเลยว่าสวยกริบ แถมเรายังเช็คระบบข้างในด้วยนะคะ ว่าเป็นเครื่องที่แกะกล่องครั้งแรก และเป็นเครื่องใหม่จากศูนย์เลย พอเราเช็คตัวเครื่องที่ศูนย์เรียบร้อยแล้ว เราก็นำกลับมาแพ็คให้ลูกค้าได้เลยค่ะ ปิดกล่องให้เรียบร้อยแล้วนำห่อ bubble นะคะ เพื่อกันกระแทก สำหรับคนที่ดูคลิปใกล้จบนะคะ มีส่วนลดมาแจกฟรีสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาท สามารถทำง่ายๆเพียงแค่จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์กดเพิ่มเพื่อนได้เลย สามารถลดกับโทรศัพท์ได้ทุกรุ่นเลยนะคะ อย่าลืมจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ท็อปปี้เยอะๆนะ